ภายใต้กลุ่มปตทนะครับเขายกทัพแสดงสินค้าเพื่อสุขภาพในงาน THAIFEX นะครับไปติดตามรายละเอียดจากรายงานชิ้นนี้กันครับ
บริษัท Nutra Regenerative Protein จำกัด หรือ NRPT บริษัทในเครือ Innobic Asia จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทภายใต้กลุ่มปตท เป็นหนึ่งในกลุ่มธุรกิจโภชนาการเพื่อสุขภาพ ดำเนินธุรกิจด้านการผลิตจำหน่ายอาหาร plant-based แก่ผู้บริโภค ผู้ประกอบการด้านอาหาร และแบรนด์ต่างๆ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตโปรตีนจากพืชชั้นสูง ส่งเสริมนวัตกรรมอาหารแห่งอนาคต เพื่อความมั่นคงทางอาหารและสุขภาพที่ดีของประชาชน มุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางโภชนาการที่ทำจากพืช เพื่อสนับสนุนวิถีการมีสุขภาพดีแบบคนยุคใหม่ ที่หันมาดูแลตัวเองมากขึ้น รวมถึงต้องการส่งเสริมการใช้วัตถุดิบทางการเกษตรภายในประเทศไทย สร้างเป็นผลิตภัณฑ์ plant-based ที่หลากหลาย และจำหน่ายแบบครบวงจร เพื่อเป็นอาหารแห่งความยั่งยืนของโลก บริษัท NRPT ดำเนินธุรกิจผลิตอาหาร plant-based หรือเนื้อสัตว์จากพืช โดยใช้เทคโนโลยีการผลิตขั้นสูงจากประเทศอังกฤษ โดยได้รับรองมาตรฐานระดับประเทศและระดับสากล จึงสามารถสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าได้เป็นอย่างดี และยังเป็นโรงงาน โอ อี เอ็ม plant-based ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน มีกำลังผลิตสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ตันต่อปี โดยในปัจจุบันมีลูกค้ากว่า สิบห้า ประเทศทั่วโลก ที่สำคัญยังใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในกระบวนการผลิต ทำให้ช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการทำปศุสัตว์ได้มากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการส่งเสริมศักยภาพการเติบโตของอุตสาหกรรมอาหารแห่งอนาคต เพื่อความยั่งยืนทางสุขภาพของคนไทย และความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมของประเทศ โดยภายในงานปีนี้ได้นำสินค้าที่ได้รับความนิยมสูงสุดมาจัดแสดงอาทิ เนื้อไก่ Tender Plant Based เนื้อบด Plant Based นักเก็ต Plant Based เกี๊ยวซ่า Plant Based และนำมาให้ผู้เข้าร่วมงานได้ทดลองชิมอีกด้วย นอกจากนี้ยังได้ร่วมมือกับบริษัทอัมพลฟู้ดเจ้าของแบรนด์รอยไทย ได้นำแกงยอดนิยมมารวมกับเนื้อ plant-based จากบริษัท Nutra Regenerative Protein จำกัด จึงออกมาเป็นนวัตกรรมแกงสำเร็จรูปพร้อมทานที่คงรสชาติเข้มข้น จัดจ้าน หอมเครื่องแกงแบบต้นตำรับที่อร่อยเหมือนเนื้อจริง และอุดมไปด้วยโปรตีน เหมาะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพ และผู้ที่ต้องการลดการบริโภคเนื้อสัตว์บริษัท NRPT จึงไม่เพียงแต่เป็นผู้นำด้านนวัตกรรมอาหาร plant-based ในไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญสู่อนาคตอาหารที่ยั่งยืนของโลกอีกด้วย